โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ารับชมคลิปนี้นะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ LOSER Channel กันอย่างเช่นเคยนะครับผม วันนี้อยู่กันในเกม ROV กันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาทำการรีวิวตัวละคร Nakroth นะครับผมตัวละครผม เออแบบว่าชอบที่สุดละเพราะเป็นแบบ สามารถแบกเพื่อนได้ตัวนี้ก็ Nakroth นะผม patch นี้ก็ไม่ได้โดนปรับอะไรนะแต่ผมว่ามันก็ยังโหดอยู่ครับผม เรื่อง skill move อะไรก็โอ้โหแบบโกงอยู่ดีครับผมไปครับไปรอดูไอเทมกันเลยดีกว่า นี่ก็คือไอเทมสำหรับ Nakroth นะครับผมที่ ผมใช้เป็นประจำและแนะนำให้ออกนะครับผมชิ้นแรกนะครับออกเป็น Soul Reaver นะครับผมทำไมถึงออก Soul Reaver ผมว่า Nakroth มันออก Soul Reaver มันแรงกว่าครับผมเรื่องออกธนูนะผมก็ ถ้าใครอยากดูว่า Nakroth ออกธนูเป็นไงก็ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะครับผมและกด subscribe กันให้ด้วยถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะหรือกดไลค์เยอะเรา จะมาทำคลิปว่า Nakroth ออกธนูฟาร์มจะเป็นยังไงครับผม ก็สามารถดูได้ครับที่ผมออกเป็น Soul Reaver เพราะว่า มันจะแรงครับผมถึงจะไม่มีดูดเลือดแต่มันแรงและมีลด cooldown นะครับผม ผมแนะนำให้ออกเป็น Soul Reaver นะครับผม ส่วน skill เฮ้ยใช่ skill สองส่วนไอเทมชิ้นที่สองก็เป็นรองเท้า Green Cape นะผมเอามาต้านทานสถานะนั่นเองปกติครับผม ส่วนมากก็ออกรองเท้า Green Cape กันอยู่แล้ว ชิ้นที่สามก็ขึ้นมาเลยครับเป็น damage นะเป็น Broken Spear นะครับผม เอาความแรงเข้าสู้เลยครับผม ชิ้นต่อไปก็ Oni Arm นะผมเอามา combo อยู่แล้วก็ Broken Spear คือแรงมากๆผมคือแบบไอเทมสี่ ไอเทมสี่ชิ้นนี้ผมแนะนำให้ออกเป็นหลักก่อนนะครับผม ส่วนไอเทมชิ้นที่ห้ากับหกแล้วแต่สถานการณ์เกมนะครับผม ถ้าเกมเรานำแล้วเราออกคลิปฟันตีแล้วผม แนะนำนะแล้วเราจะฟันแรงมาก ชิ้นที่หกก็ออกเป็น เกาะตายเกิดนะครับผม ก็แบบเราได้มีความเออเกาะด้วยแล้วก็สามารถตายแล้วเกิดได้ด้วยครับผม ทำไมผมถึงให้ยึดสี่ไอเทมนี้เป็นหลักคือ Forever Green Cape แล้วก็ Broken Oni Arm นะเพราะ สี่ไอเทมนี้เมื่อเราออกแล้วเราจะมี damage เพียงพอนะครับผม ถ้าสมมุติเกมเราตามนะเมื่อเราออกสี่ไอเทมนี้ได้แล้วเราสามารถออกมาเป็นทอยก่อนก็ได้ครับผมถ้าฝั่งโน้นเวทแรง หรือไม่เราออก Shield of the Lost ก็ได้ครับแล้วแต่นะครับผมเราจะออก Shield of the Lost Mail Mail of Pain แล้วก็สะท้อนก็ได้แล้วแต่หรือไม่เราจะออกสองอย่างเลยก็ได้ครับความความถึก นะครับผมเราค่อยไปเปลี่ยนกิลเกตเป็นเกาะตายเกิดได้นะครับผม หรือไม่ใครจะออกแบบนี้ก็ได้ครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับผมให้ขึ้นคลิปฟันตีนะครับผมถ้าสมมติฝั่งนู้นแบบว่าเวทแรงเฉยพวกกายภาพ carry ไม่แรงนะเราออกคลิปฟันตีครับผมเวลาเราล้วง carry อ่ะแล้วฟันเราจะแรงมากขึ้นนะผมแนะนำนะผมคลิปฟันตีได้ก็พยายามออกนะผมมันจะช่วยในการล้วงมากยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่สถานการณ์เกมแล้วผมไอเทมชิ้นที่สี่กับห้านะครับผม แต่ที่ผมไอเทมหลักๆก็จะออกประมาณนี้ครับผมแนะนำนะผมเป็นหลักเลย ไปดูพลังแฝงกันครับ ก็เลือกเป็นสีฟ้านะผมจะเป็น Mark of Frost นะครับผมคือ skill แช่แข็งนั่นเองอะ เพราะเวลาเรา เข้าผิดจังหวะเราได้แช่แข็งแล้วหนีรอดออกมาได้นะครับผม อันสองก็เป็นกันไลเกอร์ครับผมแน่นอนครับ เมื่อสังหารได้ก็ได้พลังโจมตีมากขึ้นนะครับผมออกมาแล้ว อันสามก็เป็นคืนชีพแน่นอนครับเราเล่นสายคืนชีพเรามาไว้ทำเกมเพื่อช่วยเพื่อนแบบเราตาย จังหวะที่เราไม่ควรตายเราเรากดตายเกิดปุ๊บเรามาฟาร์มต่อได้เลยช่วยเพื่อนได้นะครับผม อันต่อไปก็เลือกเป็นสีแดงนะครับผมเราจะเลือกเป็นเคลื่อนที่ Shadow Blade นะครับผม เพราะว่า Nakroth มันต้องมีการความเร็วเคลื่อนที่หน่อยแล้วทำให้การโจมตีครั้งแบบว่า ใช้ skill ละมันจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีนะครับผม อันสองก็ไม่ใช่อันสามก็ยังเป็น สีแดงอยู่เราจะเป็น Deadly Claw นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีนั่นเองครับเซตนี้คือแบบแรงแน่นอนครับใครออกก็แนะนำนะครับผม ส่วน rune ที่ผมแนะนำนะผมเราก็จะขึ้นให้ตามนี้นะครับผม ก็จะมี Awake ห้า Rampage ห้านะครับผมทำไมถึงต้องใช้ Awake กับ Rampage นะครับผมเพราะ Awake จะมีพลังใน พลังความเร็วในการโจมตีด้วยนะครับผมส่วน Rampage ก็มีพลังอัตรา critical แล้วก็ค่าความเสียหาย critical นะครับผม คือ Awake มันช่วยในการฟาร์มให้ไวขึ้นนะครับผมส่วน Rampage แล้วก็ออกมาแบบติดคีครับ Nakroth ติดคีแรงมากนะครับผม ส่วน สีม่วงแล้วก็ออกเป็น Excalibur ห้า แล้วก็ Spirit ห้า นะครับทำไมถึงต้องออกแบบนี้ เพราะว่าอย่าลืมนะ Forever ไม่มีดูดเลือดแล้วผมเราต้องเอารูนเลือดมาหน่อย แล้วก็ แนะนำให้ออก Excalibur ห้า พอครับอย่าออกมากว่านี้ แล้วก็ใส่ Spirit ห้า ก็จะมีความเร็วการเคลื่อนที่ด้วยก็เอ่อ นั่นเลยครับความเร็วการโจมตีด้วย Excalibur ก็มาดูดเลือดต้นเกมนะครับผม Nakroth ไม่มีดูดเลือดเอ้ยไม่ใช่ Forever ไม่มีดูดเลือดแล้วผม ส่วนสีเขียวแน่นอนครับ Dragon Claw นะครับใส่ไปเลยจะได้มีพลังโจมตีแล้วก็พลังเจาะเกราะนะครับผม เราไปปรับเปลี่ยนแล้วเอาไปใช้กันได้นะครับผมได้ไอเทมก็สามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่สไตล์คนครับสไตล์สไตล์การเล่นแต่ละคนไม่มีไม่มี เอ่อความผิดนะครับผมคือแบบสไตล์แบบฟรีสไตล์ครับผมแล้วแต่คนถนัดเลยพอดูพลังแฝงก็ ไอเทมก็แนะนำตามนี้นะครับผมใครสามารถออกตามได้ก็ออกนะครับผมถ้าใครมีความคิดแปลกใหม่หรือแตกต่างอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ครับไปไปรอดูกันในเกมกันเลยดีกว่าไป โอเคครับ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วครับผม ก็ Nakroth เราจะโหดแค่ไหนต้องมาดูครับผม ตอนนี้ก็จะฟาร์มจาก แดงก่อนนะ เพื่อไปจบบนนะ แล้วก็จะอัพ skill สอง เอ่อตามเป็นหลักนะครับผม เพราะมัน cooldown ไว้ แล้วก็ฟัน creep เรื่อยๆครับ ก็ Nakroth patch นี้นะผมว่ามันก็ ยังเล่นได้ทุก patch นะ มันเป็นฮีโร่ที่เก่งได้ต้นเกม late game ยัน เอ้ยยัน late game เลยถูกอะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดต้นเกมแบบว่าโดนโหมหนักเกิน Nakroth ก็ไม่เกิดนะครับผม เพราะ Nakroth ถ้าเกิดต้นเกมเราเล่นเกิดปุ๊บอะยังไงฝั่งนู้นก็ทำอะไรเราไม่ได้ครับ ถ้าเราโดนกดต้นเกมจังหวะนี้ลิปโป้ห้าวปะล่ะเอาดิเพื่อน เอาอะไรต้องได้สุดแล้ว มาแล้วอ่ะโหเพื่อนตายไหมเอาสวยอ้าวลิปโป้แตกหนึ่ง kill โอ้โหมาแล้ว kill แรกแล้ว แต่เราเสียเพื่อนไป เราก็ควรรีบฟาร์มต่อครับผมเพราะเราเริ่ม gank ได้ตั้งแต่เออเลเวลสองนะครับ skill ของ Nakroth ไปเป็น skill แบบมี skill move สูงนะครับผม สามารถให้เราได้เคลื่อนย้ายที่อะไรได้ไวขึ้น เนี่ยรู้ว่าฝั่งนู้นจบบนแล้วก็พิมพ์บอกเพื่อนนะครับผม เทคนิคอะเทคนิคอะ อย่าลืมนะการฟาร์มเราต้องมาแท็ก creep กลางนะครับผมเราจะได้ไวขึ้นแต่นี้เราฆ่าได้แล้วก็ไปแท็ก creep กลางไม่ทันแล้วครับผม เราก็มาช่วยบนนะครับผม เพราะเราต้องจบบนเพื่อช่วยทำให้ carry เราเกิดนะครับผมตอนนี้โอ้โหมีนาอยู่ มีนาอยู่มันหนีได้ไหมมีนาจะแตกอะเนี่ย อืมรู้สึกอืมผมยกเอาฟันหนีโอ้ผมเจ็บเจ็บถอยถอยถอย เนี่ยครับ เออการ combo Nakroth แบบผมก็จะใช้ skill สองนะผมแล้วหนึ่งยกแล้วก็ ulti ครับผมแล้วหนึ่งก็จะเลย skill หนึ่งก็เลยครั้งหนึ่งเวลาเคลื่อนย้ายหนีครับแต่ เวลาเรากด ulti ก็จะมีข้อเสียเวลา combo เนี่ยเวลากด ulti นะครับ เราก็จะโดน เออ skill แบบฝั่งตรงข้ามใส่นะแบบ damage แรงๆแต่เราจะไม่ติดสถานะนะครับผมแต่ว่าเราจะหนีไม่ได้ตอนเราไล่ ulti นะ แต่บนโดนแล้วเนี่ย ไล่ ulti ได้ก็จริงอาจจะไม่ติดสถานะ แต่ว่าเราจะโดน damage นะครับผม ซึ่งกว่ามันจะไล่เสร็จแล้วเราโดนเข้าไปแล้วก็หายนะอ้าวอเลเตอร์อู้ผมพุ่งติดโอ้โหเขินเลยไม่เอามีหน้าก็ได้ฟันฟันฟัน เศษไปหนึ่งอ่ะ สวยได้ไหมหนึ่งตัวครับผม ไปครับนะ skill move เราเยอะครับผมเราสามารถเคลื่อนย้ายที่ได้ตอนนี้ริโป้กลางอะ พยายามไปช่วยอยู่ เอาดิริโป้ริโป้แล้วไงริโป้แล้วไงสวย รวมกลุ่มครับเราจะมาตัดฟ้าฝั่งตรงข้ามครับรอเพื่อนเลยเอาดิโอ้โหผมพุ่งเลยอ่ะได้อยู่ ใครได้ไม่รู้ เอาคิวกอดได้ผมไม่ได้ <laughs> ฟางครับ เมื่อบวกไม่ได้แล้วก็ฟางครับผมเรื่อยๆ ตอนนี้ศึกบนจะมีประเด็นนะผมเราเข้าไปช่วยแล้ว skill สองเน็ตผมดึงอะเอาโจ๊กแตกสวยได้ไหมหนึ่งตัว โอ้เน็ตผมดึงครับเมื่อกี้แต่ยังไงได้อยู่ เอาแล้วมีหน้าห้าเราจะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถอยถอยเอามังกรเอามังกร ตีมังกรครับขึ้นป้อมไม่ได้ก็ตีมังกรเอา ก็ Nakroth patch นี้ผมว่ามันยังเล่นได้อยู่นะครับผม ว่าเอามาหยิบมาเล่นได้ทุกตาเลยครับผม แต่ไม่แนะนำว่าเมื่อเจอตัว skill แบบแรงๆ พวก poke skill อย่างเช่นลิงนะครับผม ว่าจอ่าเลเตอร์หืมใช้แข่งอีกก็ไม่รอดหรอกสวย ก็ตัวละครที่มัน poke แรงๆนะอย่างเช่นลิงนะครับผมเวลาเจอก็ แนะนำได้ก็ไม่แนะนำให้หยิบมานะเพราะเซตเทนที่ผมออกนี้เป็นเซตเทนที่แล้วโจ๊กเกอร์ห้าแล้วจ้ะโจ๊กเกอร์ห้าแล้วจ้ะอืมสวย ไม่ได้อธิบายสักที <laughs> อะไรแบบนึงแล้วฆ่ามีหน้ากัน ฟัน ฟัน ฟันมีหน้าไม่รอดหรอกจ้ามาอีกหนึ่งตัว ก็พวก skill poke ครับ เช่นลิงครับ เพราะจากที่ผมได้ลองเล่นมานะครับ Nakroth ได้เจอลิงนะครับ <laughs> ตายบ่อยมากอะ ถ้าใครจะออกเซตถึกก็สามารถออกได้และเอามาเล่นได้นะครับ แต่ว่า ผมว่า Nakroth มันต้องออกเซตแรงอะผมว่าถึกมันก็ถึกแต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับเพราะเราต้องล้วง carry อะ ถ้า Nakroth จะพวกแพ้ carry ที่มันออก late game นะสำหรับเซต item ผมนี้เพราะที่ผมออกมามันแรงก็จริง แต่เมื่อเออ พวก carry มีธนูครับธนูยิงดูดเลือดอะ เวลาเราเข้าไปล้วงแล้วเขากดอะเราโดนส่วนเราตายแทนนะผม ก็รีบจบได้ก็รีบจบนะครับผม ทำไมเวลาเราจะเข้าไปล้วง carry เราก็ดูดีๆครับพยายามให้เขาใช้ skill ไอ้นั่นนะครับของธนูดูดเลือดให้หมดก่อนนะ เพราะไม่งั้นเขาดูดเลือดส่วนทีเราตายแทนนะผมแนะนำเลย เป็นข้อควรระวังนะครับเพราะผมพลาดมาแล้วโดนมาบ่อยด้วย ก็เคลียร์ creep กลางครับจังหวะนี้ กลางจะมีประเด็นหรือไม่ ตอนนี้ยังไม่ตายเลยครับผม ก็เฟี้ยวเกินโอ้โห อ้าวมีหน้าห้าวมีหน้าห้าวเราเข้าไปลงโจ๊กโดนโจ๊กเกินตีมาถอยกัน เซเทมนี้เราบางครับผมไม่แนะนำเลย อ้าวมีหน้ามีหน้ามีหน้าถอยเราแค่เข้าไปยกแล้วเราก็ถอยนะครับผมเราเป็น แค่เออป่วน เออฝั่งนู้นพอนะครับผม ถ้าเราเข้าสุดแล้วฝั่งนู้นส่วนเราทีเราก็ตายแล้วเราเป็นตัวละครที่บางครับผม ก็ไม่แนะนำให้ห้าวนะเมื่อออกเซเทมนี้ที่ผมบอกไป เออ Nakroth อันนี้ก็เป็นเทคนิคน้อยๆนะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ทุกคนก็น่าจะรู้ทำก็บอกไว้ก่อนนะคนเล่น Nakroth นะ เมื่อเออต่างเรานำแล้วผมแบบว่าเพื่อนเรามีของแล้วบวกฝ่ายตรงข้ามได้เราแนะนำให้เราไปแยกดันนะครับผมเราไม่ต้องมา fight ทุกรอบก็ได้ครับเราแยกดันเนี่ยครับ skill move เราเยอะ ฟ้า move ไปไหนก็ได้นะผมยิ่งเราแยกดันได้จะให้ฝั่งนู้นขาดกำลังในการต่อสู้นะครับผมให้แบบมาบวกน้อยลงอะ ฝั่งนู้นถ้าเกิดเพื่อนเราล่อแล้วสี่ไหวเราดันป้อมคนเดียวจบได้เลยนะครับผมกับ Nakroth เพราะมันตีไวและตีแรงอยู่แล้วครับผม พยายามแยกดันเป็นหลักมากกว่านะครับผม คือข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะผมบวกก็บวกได้ครับแต่ว่าให้แยกดันดีกว่าครับผม เราสามารถเออแบบฟันป้อมแป๊บเดียวก็แตกนะครับผมหรือไม่ก็สามารถเคลียร์ creep แล้วมาเติมเพื่อนบวกได้ไวครับผมเพราะเราเป็นตัวละครที่ไวที่สุดแล้วล่ะในเกมอะที่ที่ผมคิดไว้นะครับผม ได้ครับมังกรได้แล้วตัวล่างก็ไม่รอดนะออกดาบคีแล้วครับผม เอาดิโจ๊กโจ๊กก็ไม่รอดบอกแล้วจังหวะนี้ไปดีครับโอ้โหฟันดีหายอะแรงเกิน แต่ Nakroth เราก็จะแพ้พวกตัว stun นะอย่างเช่นอเลเตอร์เนี่ยมันโกงจริงๆมันจับได้ทุกอย่างริโป้ว่าไงอะริโป้ฮะ ริโป้ว่าไงอะริโป้ว่าไงฟานไปหนึ่งทีโอ้โห แรงมากครับผม กลางได้ไหมเนี่ย โอเคกลางได้ครับผมเราก็มาฟาร์ม buff ฟ้าเข้าต่อ เรารอล้วงนี่ว่าโอ้โหเลยมีหน้าแล้วแล้วก็เข้าฟันป้อมเลย รอ creep เข้า สื่อจานก็เพื่ออัพเพื่อนเข้าแล้วก็เข้าดีครับตีป้อม เนี่ยเราก็พยายามแยกไปดันนะผมเมื่อขึ้นบ้านไม่ได้แล้วก็แยกดัน ไม่มีใครตามแบบ Nakroth เราทันอยู่แล้วเพราะเรา skill เคลื่อนย้ายเยอะมาก นะครับพยายามฟาร์มแยกดันแยกดันนะครับผมให้ creep มันเดินเข้าหลายป้อมนะครับผม อ่าริโป้ริโป้รู้ นี่ครับเมื่อเราขึ้นบ้านไม่ได้เราก็คอยดูกันนะครับว่าฝั่งนู้นมาหรือเปล่าถ้าไม่มาเราก็เปิด dark เลยครับผม จะได้ขึ้นบ้านง่ายขึ้น แต่ลองเช็คให้ชัวร์ครับว่าฝั่งนู้นจะไม่มาแย่งชิง dark เรา โซ่ได้ dark แล้ว คอยดูเช็คดีอะอ้าวมาอืแตกไหมเนี่ยนิดเดียวกิวกอด นะเราแยกดันเรื่อยๆเลย พยายามตัด creep ฝ่ายตรงข้ามครับผมเราต้องขึ้นบนแล้วล่ะจังหวะนี้อ้าวมีหน้ามีหน้าพลาดแล้วโอ้โหฟันไปทีเจ็บเจ็บฝั่งนู้นเจ็บโอ้โหโจ๊กเกอร์แตกไปหนึ่ง เจ็บฝั่งนู้นเจ็บอ้าวกิวกอดโอ้โหกินก็กิวกอดมอบแล้วอะเราก็ได้ไปหนึ่งตัว ว่าไงว่าไงมีหน้า อืมรอ creep เข้าก่อน ฟันฟันฟันเอาเรียบร้อยดีครับเต้าไปดิ ฝั่งนู้นเรียบร้อยครับแพ้แล้วฝั่งนู้นอ่ะ โอ้ยตีป้อมตีป้อมอ้าวหิวกันอืมไปร้านไม่ทันนะ อ่าดิตีป้อมเรียบร้อยครับ จบเกมครับผม มาไปรอดูช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าครับผมไป โอเคครับก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิป Nakroth ใน patch นี้ผมว่ามันยังโกงอยู่นะคือแบบว่า skill มันแบบว่าเยอะผิวมากครับแบบว่าปั่นป่วนฝั่งหนูได้อะ เซเทมเราก็แรงอยู่แล้วเซเทมนี้คือแบบฟันยังไงก็ตายลง carry นะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งหน่อยนะครับอย่าลืมนะใครอยากดู Nakroth ออกธนูฟาร์มก็สามารถ ช่วยกันคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปหรือกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผม ก็ช่วยกันมาดูกันด้วยเรามาทำคลิปให้ดูกันแล้วนะใครอยากให้ผมรีวิว ตัวละครตัวไหนก็สามารถบอกกันได้ครับเราจะทำให้ดูกันแน่นอนครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ